วันนี้อย่างที่บอกเลยค่ะว่ายังคงเป็นวันเดินทางอยู่นะคะ
ถูกต้องครับ
หลายๆคนค่ะอาจจะยังมีการตกค้างอยู่ในบางสถานที่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าในแต่ละที่เป็นยังไงกันบ้างค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรค่ะนำทีมส่งพี่น้องประชาชนกลับไปทำงานนะคะ การันตีค่ะว่ารถเสริมเพียงพอ คนขับปลอดภัยไร้ผู้โดยสารตกค้างค่ะ วันนี้นะคะโดยบรรยากาศค่ะของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่สถานีขนส่งนะคะที่จังหวัดยโสธรค่ะก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะโดยนายชาญชัยสอนศรีวิชัยค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะคะพร้อมด้วยนางพรอินขำเลิศขนส่งจังหวัดยโสธรค่ะนำคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จังหวัดยโสธรนะคะก็ลงพื้นที่ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวค่ะที่กำลังเดินทางกลับนะคะแล้วก็ทำธุระค่ะโดยเดินพบปะพูดคุยสอบถามสารทุกข์สุขดิบอย่างที่เห็นในภาพตอนนี้เลยนะคะแล้วก็มอบอาหารว่างนะคะเป็นการเติมพลังก่อนออกเดินทางนั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะครับก็ได้มีการกำชับมาตรการความปลอดภัยขั้นสูงสุดได้ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการเตรียมความพร้อมของพนักงานขับรถ สภาพรถโดยสารอย่างเข้มงวดเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการเดินทางโดยสวัสดิภาพนั่นเองนะครับ โดยทางสำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธรครับได้เปิดเผยตัวเลขของการปูพรม ตรวจสอบรถโดยสารนะครับแล้วก็พนักงานขับรถณจุดตรวจหลัก สาม แห่งด้วยกันนะครับนั่นก็คือบขสยโสธรอำเภอเลิงนกทาแล้วก็อำเภอมหาชนะชัยนะครับรวมกว่า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด คันต่อคนนะครับผลปรากฏว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับรถทุกคันพร้อมให้บริการและพนักงานขับรถทุกคนนะครับปลอดสารเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมรวมถึงยังไม่มีการร้องเรียนการให้บริการของระบบขนส่งสาธารณะนะครับส่วนผู้ที่ใช้บริการในช่วง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ มีผู้โดยสารเดินทางออกจากยโสธรแล้วกว่า สามพันสามร้อยแปดสิบสาม คน โดยวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมานะครับ เป็นช่วงที่พีคที่สุดเลยครับคุณผู้ชมครับ มีผู้ที่มาขึ้นรถมากถึง แปดร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะครับ ดังนั้นทางยโสธรก็ได้มีการวางแผนร่วมกันกับผู้ประกอบการ จัดเตรียมรถเสริมสำคัญก็คือไม่ให้มีผู้โดยสารตกค้างครับผม
อย่างที่บอกเลยนะคะว่าปริมาณรถเพียงพอแต่ว่าคนตกค้างเนี่ยน่าจะตื่นไม่ทัน
ถูกต้องนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าการจราจรติดขัดมากๆ
นะคะ
เสี้ยววินาทีเดียวก็ตกรถได้เลยนะครับพี่ฟริงครับ
จริงค่ะยังไงวางแผนกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับผม